นี่นะคะ เห็ดทั้งหมด ไม่ทั้งหมดนะคะ เกือบทั้งหมด แบ่งให้จอยไปหน่อยนึงนะคะ ประมาณ เอ่อ สิบลิตรนะคะ ก็เหลือเท่านี้นะคะ มาเทใส่ลังอากาศจะได้ระบาย เดี๋ยวคืนนี้เราจะทำให้หมดเลยนะคะ เห็ดที่ อยู่ในลังสามลังนี้นะคะ เราจะตากแบบไหนดีเนาะ หั่นแบบไหนดีเนาะ ถึงจะตากแห้งเร็ว ลองไปก่อนนะคะ ลองแบบนี้ไปก่อนนะ ใส่ในลังไปก่อนนะ เราจะถือโอกาส คัดส่วนที่ไม่ดีออกด้วยนะคะ สวยค่ะสวย ดอกอ่อนมั่ง ขาส่วนมากก็ยังสภาพดีอยู่นะคะ หมวกจะแก่ แล้วก็ ตากขานะคะ หั่นขาตาก หมวกแก่เกินเราก็เอาทิ้ง ถ้ายังไม่แก่เกินเราก็เลาะฟองน้ำ แล้วก็เอามา เอามาหั่นตากนะคะ ตากเก็บนะคะรุ่นนี้ เผื่อปีหน้าได้กลับไทยนะหมดโควิด จะตีหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้อีกประมาณห้านาทีตีหนึ่งนะคะ ดอกสุดท้ายแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทั้งหมดเต็มราวตากผ้าแล้วก็ ลังสามลังนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บที่อยู่ในเตาอบนะคะ อันนี้เป็นเตาอบเครื่องใหม่นะคะ คุณพอทริกกับแม่คุณพอทริกรวมตังกันซื้อให้นะคะ เครื่องอบเห็ด เป็นชั้นๆนะคะ มีแผงเอ่อแผงสำหรับวางเห็ดนะคะ ทั้งเป็นรูเล็กและรูใหญ่นะคะ สำหรับ อบเห็ดก็ได้ อบเนื้อ อบผัก อบผลไม้ได้ทุกอย่างนะคะ ปรับอุณหภูมิได้นะคะ แล้วก็มีพัดลมเป่าค่ะ มีพัดลมดูดลมเย็นเข้ามาแล้วก็เป่าลมร้อนออกมานะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งเวลาไว้ ห้า ชั่วโมงนะคะ มันจะกระพริบขึ้นมาโชว์เนี่ยสลับกันนะคะ เวลาที่เราตั้งไว้ก็คือ ห้า ชั่วโมงนะคะ เลยไป ห้า นาที ห้า ชั่วโมง ห้า นาที แล้วก็จะสลับมาโชว์ตรง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่ หรือว่า ศูนย์ศูนย์ห้า ตรงเนี้ย ก็คือเวลาที่เดินจริงนะคะ ตอนนี้มันวิ่งไปแล้วกี่นาที กี่ชั่วโมงเนี่ย ก็จะเอ่อสลับกันมาโชว์หน้าจอตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอุณหภูมิค่ะ สี่สิบเอ็ด องศาค่ะตอนนี้ หรือว่า หนึ่งร้อยห้า ฟาเรนไฮต์นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะมีบอกว่าอบอะไรใช้อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่น อันนี้เจอร์กีแปลว่าอะไรไม่ทราบนะคะ หกสิบสามถึงหกสิบแปด องศา แล้วก็เทียบค่าเป็นฟาเรนไฮต์ให้ด้วยนะคะ เนื้อหรือปลา หกสิบสาม องศา ผลไม้ ห้าสิบเจ็ด องศา ผัก ห้าสิบสอง นะคะ แล้วก็สมุนไพร สามสิบห้าถึงห้าสิบสอง เห็ดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเห็ดเนี่ยเป็นของที่เน่าเสียง่ายมากนะคะ แล้วก็มีความชื้นสูง แล้วก็จะต้องอบด้วยความร้อนต่ำสุดนะคะ ต่ำสุดก็คือ สามสิบห้า องศา กับ สี่สิบเอ็ด องศานะคะ ตอนนี้เราใช้ สี่สิบเอ็ด เนื่องจากว่าเราตากหน้าพัดลมมาแล้วระดับหนึ่งนะคะ แต่ถ้าจะอบในตู้โดยตรงก็ต้องใช้ สามสิบห้า นะคะ ต่ำสุด เพื่อความมั่นใจว่าเห็ดจะไม่เน่านะคะ